สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับจะเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สรรหามาให้ดู nai phon ด้วยนะครับ ถ้าจะดีที่สุดก็คือ ไม่ข้ามโฆษณานะครับขอบคุณมากนะครับผม นะครับ รายได้จาก YouTube ก็ดูโฆษณานั่นนะครับแล้วแต่ท่านจะเห็นสมควรนะครับขอบคุณมากครับ แรงงานต่างด้าว700ชีวิตบุกปิดโรงงานจีน ไม่ได้ค่าจ้าง3 เดือน ซ้ำจ่ายแค่500ให้กลับบ้านนะครับเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดด้วยกันนะครับผม แรงงานต่างด้าว700ชีวิตบุกปิดโรงงานจีน ไม่ได้ค่าจ้าง3 เดือน มีหนำซ้ำจ่ายแค่500 บาทให้กลับบ้านนะครับ เมื่อเวลา 17.00 น. วันที่ 16 เมื่อวานนี้นะครับสิงหาคม 2567 นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าในนิคมโรจนะนะครับตำบลหัวว่า อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี โรงงานทุนจีนเกิดเหตุความวุ่นวาย เมื่อแรงงานชาวเมียนมา และกัมพูชาประมาณ700 คน รวมตัวประท้วงหลังจากไม่ได้ค่าแรงมาถึง2 เดือน ไม่มีเงินค่าใช้จ่ายค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟ ทำให้กลุ่มแรงงานปิดโรงงานประท้วง ไม่ให้ชาวจีนรวมถึงรถส่งของออกจากโรงงานได้ ถ้ายังไม่มีการจ่ายเงิน ในการเจรจาครั้งนี้นะครับได้มีซับคอนแทค มาพูดคุยหาข้อตกลงกับกลุ่มแรงงาน แต่ไม่เป็นผล ทำให้กลุ่มแรงงานบางกลุ่มไม่พอใจในสิ่งที่เขาเสนอมา โดยตอนนี้ให้คนละ500 บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในเบื้องต้นก่อน นะครับผมให้500 บาทนะครับแต่แรงงานไม่ยอมนะครับบางส่วนเขาก็ไม่ยอมและ ไม่ขอเชื่อถือในคำพูดอีกแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันล่าช้ามา2 เดือนแล้วนะครับ ไม่ได้ตังเลยนะครับไม่มีเงินเลยนะครับแรงงานก็ไม่มีเงิน จึงได้ลุกฮือส่งเสียงเอะอะโวยวายนะครับ ซึ่งกลุ่มแรงงานได้แบ่งกลุ่มให้เฝ้าอยู่ที่ประตูด้านหน้าเพื่อไม่ให้ชาวจีนทั้งหมดออกจากโรงงาน โดยมีการปิดประตู รถทุกคันที่ขับออกจากโรงงาน ยกเว้นคนไทยสามารถออกไปได้ ขณะที่ชายชาวจีน2คนได้ขับรถจักรยานยนต์เพื่อจะออกจากโรงงาน แต่ได้มีกลุ่มแรงงานที่อยู่หน้าประตู ได้ยืนขวางไว้และไล่ให้กลับเข้าไปข้างใน จากสถานการณ์ที่ได้พูดคุยกับแรงงานนั้น คงน่าจะจบยากนะครับถ้าหากไม่มีการจ่ายเงินเดือนให้นะครับจากการสอบถามนายมีนนะครับ นามสมมุตินะครับได้ให้ข้อมูลว่าบริษัท โอนเนอร์นะครับเป็นผู้ก่อสร้าง ตึก3ชั้นอิเล็กทรอนิกส์ ผู้รับเหมาเป็นของบริษัทจีนด้วยกันและบริษัทหนึ่ง ติดเงินพนักงาน3เดือนนะครับมีบริษัท subcontract หลายบริษัทนะครับผม ทั้งนี้บริษัทนัดวันที่5สิงหาคม เงินถึงจะออกนะถึงจะออกเงินเดือนให้นะครับแต่ว่า ไม่ออกนะครับเลื่อนมาวันที่15สิงหาคม แต่ก็ยังไม่ออกให้อีกนะครับพนักงานที่ทำอยู่ประมาณ700คนก็เลยเกิดการประท้วงกัน เคลียร์กันอยู่นะครับ3บริษัทใหญ่ๆที่มีคนงานเยอะระดับ200คนขึ้นไป owner ให้เงินมา1ล้าน ให้3บริษัทไปจ่ายให้แรงงาน เพื่อให้เอาไปจ่ายค่าเช่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟที่โดนตัดเพราะพนักงานไม่มีที่อยู่แล้ว แต่ทางพนักงานไม่เอา พวกเราต้องการเงินเดือนและ จะเฝ้ากันอยู่อย่างนี้นะครับบริษัทนัดจ่ายเงินทั้งหมดในวันที่15วันนี้วันที่17แล้วนะครับ15 ล้านบาทนะครับแต่ ก็มีข้ออ้างบอกว่าเช็คจากจีนเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับผม วันนี้ดูแล้วไม่น่าจะจบง่ายๆ นะครับส่วนที่ยอมน่าจะมีประมาณสัก200คนนะครับที่ยอมรับเงิน500บาทแล้วกลับบ้านนะครับ แล้วในกลุ่มคนที่ไม่ออก คนที่ไม่ยอมประมาณ50คน นอกนั้น ยังไม่ยอมให้คนจีน ออกไปไหนทั้งนั้นนะครับผมเพราะมีการตรวจสอบรถที่ขับออกไปถ้าเป็นคนไทยก็ให้ออกไปนะครับ ตอนนี้น่าจะมีพนักงานอยู่รอบๆโรงงานประมาณ400คนนะครับมีพนักงานที่ทำงานในวันนี้ทั้งหมด779คน ได้รับผลกระทบทุกคนนะครับส่วนที่ยอมไม่ได้กว่า400คนยังปักหลักอยู่นะครับส่วน300คนกลับไปบ้างแล้วส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะครับก็ให้ผู้หญิงกลับไปก่อนเนาะ จากการสอบถาม นายอองนะครับหัวหน้าคนงานชาวเมียนมากล่าวว่า พวกตนไม่เชื่อแล้วว่าบริษัทจะจ่าย ไม่ได้รับเงินมา3เดือนแล้ว หลังจากที่ได้พูดคุยกับบริษัท บริษัทบอกว่าจะเบิกให้คนละ500บาท พวกตนไม่มีอะไรกินแล้ว ขนาดไม่สบายยังไม่มีเงินไปโรงพยาบาลเลย วันนี้ให้มา500 บาทก็ไม่จบนะครับหัวหน้างานไม่มีใครกล้า รับผิดชอบ เงินเดือนคนหนึ่งก็ประมาณ 30,000 บาทบางคนก็2 เดือน บางคนก็3 เดือนนะครับ แรงงาน วันละ400 บาทถึง360 บาทนะครับ ทางบริษัทจะจ่ายเงินมาหรือไม่ จะจ่ายหรือไม่จ่าย เงินมาแต่ว่าพวกตนก็ ไม่รู้นะครับแต่จริงๆคนงาน ยังไม่ได้นะครับมีแรงงานทั้งหมดที่อยู่ในนี่ประมาณ 1,000 กว่าคนนะครับ ก็น่าเห็นใจอยู่นะครับไม่ได้รับเงิน 2-3 เดือนแล้ว มันก็ต้องกินต้องใช้เนาะนะครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มา พูดคุยกับสรรหาไม่รู้ nai phon นะครับขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ